ชนผมมองหลังจังหวะสุดท้ายคือเห็นแต่แสงแล้วก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สลบไปเลย
ครับ
เป็นคดีไหม
แล้วก็ คดียังไม่ได้ดำเนินการครับ
อ้าว
แต่เรามีการไปแจ้งความไว้แล้วไปลงบันทึกประจำวันครับเรียบร้อยแล้วครับ
แจ้งความอุบัติเหตุ
โต้งคะที่มันมีข้อมูลว่าพี่โต้งเนี่ยเป็นคนยินยอมให้พี่วัชรี เอาบัตรประชาชนมาเพื่อทำประกันนะคะแล้วก็เป็นคนแจ้งชื่อให้ พี่วัชรีรับผลประโยชน์
ไม่ใช่ครับอันนี้
ในฐานะภรรยาอันนี้พี่โต้ง
ผมขอถามย้อนกลับไปหานักข่าวนะครับนักข่าวมีครอบครัวนักข่าวจะให้คนที่ไม่ใช่คนในครอบครัวทำไมโดยการที่คุณจะได้เงินคือการสูญเสียของชีวิตหนึ่งชีวิตเพื่อแลกกับเงินผมถามหน่อยว่าแล้วพวกคุณถ้าเป็นคุณน่ะเป็นท่านท่านทั้งหลายนี่ท่านจะยอมเหรือครับยกให้คนอื่นน่ะ
ถามนิดนึง
ครับ
ขอโทษนะฮะคุณโต้งเคยเป็นหนี้กับวัชรีใช่ไหม
ได้พี่
ก่อนหน้านี้
ในเรื่องของการเป็นหนี้ภรรยา
เป็นหนี้ภรรยาแล้วเคยมีการตกลงว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเป็นหนี้ได้ให้ทำประกันเผื่อไว้เพื่อค้ำประกันตรงนี้มีไหม
ไม่มีครับ ยืนยันตรงนี้เลยครับไม่มี
ไม่มีนะตกลงข้อตกลงว่าทำประกันไว้เผื่อแล้วเกิดคุณเป็นอะไรได้เอาเงินไปใช้หนี้แทนเขาอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ ไม่เคยว่าพี่ทำประกันให้ผมหน่อยคุณทำประกันให้ผมหน่อยไม่มีครับและผมก็ไม่เคยไปเซ็น
ไม่มี
ครับ
เขาไปทำไว้เอง
ครับยืนยันด้วยเกียรติของลูกผู้ชายว่าเขาทำ โดยพลการด้วยตัวเขาเองโดยมีความตั้งใจที่จะทำ
เราเป็นหนี้เขาเท่าไหร่
ในที่เขากล่าวอ้างฟ้องมาครั้งนั้นว่า50 ล้านใช่ไหมคุณ
เรามาเขาจริงเอามาจริงไหม
ไม่ถึงครับ
เดี๋ยวให้ตอบ
เดี๋ยวให้คุณพี่ตอบเดี๋ยวให้
เอามาเท่าไหร่
ไม่มีเขาตอบ
แฟนตอบ ครับ
พี่คะแป๊บนึงขอสอบถามอีกคำถามหนึ่ง ตัวของวัชรีกล่าวอ้างว่าพี่เนี่ยรับรู้เรื่องของการทำประกัน เพราะว่าต้องการจะปิดหนี้ ที่เป็นมีต่อกัน
ไม่ใช่ครับนั่นคือคำกล่าวอ้างพูดง่ายภาษาบ้านๆคือคำแก้ตัวของคุณวัชรีเพื่อให้ตัวเองดูดี ในสังคมแค่นั้นเองนี่คือความจริงถ้าจริงต้องพูดเหมือนผม ครับ
แล้วสอบถามพี่อุ๊อีกรอบนึงค่ะพี่อุ๊
ค่ะ
ตัวของฝ่ายอีกฝั่งหนึ่งเนาะเขาอ้างว่าเงินที่เป็นหนี้กันเนี่ย มันเกิดจากเรื่องของการทำธุรกิจปิดที่ดินปิดโฉนดที่ดิน
ค่ะ
อันนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงพี่
ก็ปล่อยเงินกู้ก็อันเดียวกันนั่นแหละค่ะก็มีโฉนดมาค้ำแล้วตัวดิฉันก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน ซึ่ง ลูกหนี้ ในบริเวณตรงที่เราไปปล่อย ในคดีแรกที่หนูโดนฟ้องเขาพร้อมจะมาเป็นพยานให้หนูด้วยซ้ำ ว่าเขาได้กู้ยืมเงินหนูไปจริงแต่เขายังไม่มีชดใช้ แต่ในคดีที่หนูโดนฟ้องหนูก็ไปตกลงยอมความรับสภาพหนี้ก่อนก็เลยไม่ถึงขั้นนำสืบอะค่ะนำสืบพยาน ค่ะ แล้วในส่วนหนี้ที่ถามว่าหนี้50 ล้านอะจริงไหมไม่จริงค่ะ ถามนักข่าวนะคะในคำฟ้องที่เขาฟ้องดิฉันมาว่า เขาปล่อยเงินกู้ให้ฉันมาถึง50 ล้านและไม่มีการชำระเลย ตรรกะง่ายๆค่ะถามทุกท่าน ท่านปล่อยเงินกู้5 ล้านแรก ไม่ได้อะไรกลับมาเลย ปล่อยให้อีกก้อนที่2 10 ล้าน ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรกลับมาเลย ท่านจะให้ก้อนต่อไปไหมคะ
แล้วสรุปเราเอามากี่ก้อน
ยอดหนี้จริงๆน่ะน่าจะประมาณ10 ล้าน
เอามากี่ครั้งครับ
จำไม่ได้ค่ะมันหลายครั้ง
หมายความว่าครั้งต่อครั้งครั้งเท่าไหร่
จำไม่ได้ค่ะมันเยอะมันหลายครั้งและการให้ส่วนใหญ่จะเป็นการ
10ล้านเนี่ย ที่เอามาเรื่อยๆยืม
โอนและเขียนเช็ค
เป็นการยืมปากเปล่าหรือมีสัญญาอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
เป็นยืมเงินกู้เป็นกู้เงินไหม
ไม่ค่ะ
แล้วเราบอกเราไหมว่าเราได้เงินมาเราจะไปทำอะไร เพื่อจะไปคืนเขา
ก็จะไปปล่อยดอกไงคะทีนี้เราก็มีการ ผ่อนชำระให้ดอกทั้งต้นทั้งอะไรให้เรื่อยประมาณ8 ล้านกว่าบาทใน statement มีค่ะ
เราขอโทษไม่เคยติด ไม่เคยค้างเลยใช่ไหม
ค้างค่ะค้างสิคะถึงพูดได้ว่ายังมีหนี้ที่ยังค้างกันอยู่แต่เขาก็ฟ้องดิฉันแล้วศาลก็ยก
ทำไมเขาถึงฟ้องถึง50 ล้าน
ก็น่าจะเป็น
ทบต้นทบดอก
ทบต้นทบดอกอะค่ะแล้วบอกว่าเป็นหนี้50แล้วบอกว่าประสงค์ทำประกันเพื่อให้คุมยอดหนี้ ถ้าอ้างว่าเป็นหนี้50ศาลยังยกฟ้องแล้วทำอะไรประกันตั้ง120 ล้านคะ
เท่าที่ฟังก็ดูเหมือนว่าตอนแรกจะเป็นการทำธุรกิจด้วยกันด้วยดี อะไรเป็นจุดแตกหักของทั้งสองฝ่าย ให้เกิดเรื่องในการฟ้องร้องเกิดขึ้น
ก็ไม่ได้ผลประโยชน์ตามตกลงไงคะ
เขาต้องการเท่าไหร่ยังไง
ก็เป็นจุดแตกหักชำระต้นไม่ได้ชำระดอกไม่ได้ค่ะ
จริงๆตามกฎหมายจริงถ้าฟ้อง50 ล้านมันก็ไม่ได้อยู่แล้วตามหลอกถูกไหมมัน
แล้วทีนี้ในคำฟ้อง รู้ไหมคะ50 ล้านเกิดจากอะไร ในเมื่อสลิปการโอนและเช็คที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยยอดมันไม่ถึง50เขาเขียนในคำฟ้องว่ามอบเงินสดให้ดิฉัน10 ล้านบ้าง12 ล้านบ้าง5 ล้านบ้าง ในขณะที่ยอดเงินที่โอนให้หลักหมื่นหลักแสนคือเป็นการโอนและเขียนเช็ค คนเป็นนักธุรกิจขนาดนั้นไม่มีใครจ่ายเงินสดหรอกค่ะ
เขามีพยานหลักฐานตรงนั้นนะ
เขาส่งภาพ สามีเขาถือเงินกองเงิน
มีเราอยู่ด้วยไหม
20 ล้าน ไม่มีค่ะ และเป็นภาพที่เขาถ่ายก่อนที่เขาจะมาทำธุรกิจกับดิฉัน
ไม่มีเลย
ตอนที่มีการยื่นฟ้องร้องเลยให้รับสภาพที่50
สืบได้ค่ะ
ล้านได้มีการเซ็นไหมครับ
ไม่ได้เซ็นค่ะเพราะว่าไต่สวนศาลก็ยกเลยค่ะ
เขาไปฟ้องศาลเลย
ใช่ค่ะและล่าสุดเห็นเขาบอกเมื่อวานนะคะว่าเขามีการฟ้องอีกรอบนึงแต่เปลี่ยนศาลฟ้องในยอดหนี้เดิมแต่มีเรื่องโฉนดปลอมเข้ามา และโฉนดปลอมเป็นชื่อแม่ดิฉัน ซึ่งไม่เป็นความจริง ค่ะ
สอบถามถึงกรณีของคุณแตงค่ะ ตัวของ วัชรีเนี่ยมีการอ้างว่าคุณแตงเนี่ยเหมือนพยายาม จะจบชีวิตตัวเองด้วยว่าโดนเราโกงเงินไป
อันนี้เราไม่ทราบค่ะว่าเพราะว่าช่วงเวลาที่เขาอ้างว่าเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้ค่ะหนูอยู่ในเรือนจำแล้วเขา จะ ฆ่าตัวตายได้ยังไงโอเคเขาจะโกรธเคืองอ่ะเชื่อได้เพราะเราเป็นหนี้ถูกไหมคะแต่ เขาบอกว่าจะผูกคอตายจะผูกได้ไง วันที่เขาล่อสามีดิฉันออกไปเขาบอกเขาทำธุรกิจรถจำนำรถกับแตง รายได้ดีมาก จนแตงอ่ะติดหนี้เขาอ่ะ6 ล้านจะใช้หนี้หมดแล้วมีการส่งสลิปให้หนูดูว่าแตงโอนเงินให้ จนทำให้เราเชื่อว่าเขาทำธุรกิจนี้เรารายได้ดีถึงยอมออกไปดูบ้านเช่าเพื่ออยากไปทำงานกับเขาอยากมีรายได้แบบเขาเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวทำงานกับพี่พี่จะค่อยๆหักหนี้ให้ เราก็เชื่อว่าเราได้รับโอกาสตรงนั้นค่ะ
ตัวของแตงกับเราเนี่ยเป็นหนี้กันอยู่เท่าไหร่ยังไง
มันนานแล้วจำยอดไม่ได้ค่ะแต่หลายบาทอยู่ค่ะ ค่ะ
ถึงประมาณแบบ5 ล้านอะไรอย่างนี้ไหม
ก็น่าจะถึงอยู่ค่ะค่ะ
พี่อ้อสรุปดิว่าพามาแจ้งเรื่องอะไรบ้างเอา ดูแล้วตามข้อกฎหมายมันเข้า ความผิดอะไรบ้าง
ก็ มัน
ขยับมาพี่อ้อขยับมา พี่อ้อมาอยู่ตรงกลางมาอ้าวไปอ้าวอยู่ตรงกลาง
ก็ในเรื่องของข้อกล่าวหานะคะก็ต้องเดี๋ยวให้ทางตำรวจนะเป็นคนประเมินว่า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกับ 2 สามี-ภรรยาเนี่ย ผู้ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยจะต้องได้รับโทษทางกฎหมายอะไรบ้างหรือว่าแจ้งข้อกล่าวหาอะไรบ้างอันนี้อ้อยังสรุปไม่ได้ว่า
เบื้องต้นมันก็ปลอมและใช้เอกสารปลอมในการไปทำพินัยกรรม
ใช่ปลอมใช้เอกสารปลอมใช่ค่ะ
ทำประกันชีวิต
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วในเรื่องพยายามฆ่าตรงนี้มองยังไง
ใช่ พยายามฆ่าเนี่ยเดี๋ยวต้องเป็นทางตำรวจที่ศรีสะเกษซึ่งเห็นทางตำรวจติดต่อมาแล้วว่าเดี๋ยวจะต้องสอบสวนใหม่
อ๋อ ออกรายการเมื่อวานแล้วศรีสะเกษเรียกมาแล้วนะ
ใช่ค่ะ เรียกก่อน
เรียกก่อนหน้านี้
น่าจะทราบหลังจากวันที่อ้อโพสต์มั้งน่าจะทราบว่าเป็นเรื่องราวเดียวกันก็เลยติดต่อมาทางคุณอูว่าเดี๋ยวทางตำรวจจะเรียกไปสอบปากคำใหม่ ก็คือน่าจะรื้อคดีใหม่ทั้งหมดนะคะ ใช่ค่ะ
โอเค
อันนี้ก็ต้องแจ้งความไปเอกสารด้วยดิ เอาเอกสารคนอื่นมาใช้โดยไม่
ทุกอย่างเลย
อันนี้คือเอกสารเขาทั้งหมดเลยเหรอ
ปลอมแล้วใช้เอกสารปลอมมาแรก
ใช่ เนี่ยคือตอนนี้พี่มองว่าฝั่งนั้นกำลังเบี่ยงประเด็นมากกว่า เบี่ยงประเด็นของเรื่องที่เขามีปัญหากันในเรื่องของคดีความซึ่งในส่วนเนี้ยเราถามคุณว่าคุณทำจริงไหมล่ะ คุณทำ แล้วคุณก็พูดในรายการนี้ว่าก็เขาเป็นหนี้ ทำยอดตามยอดหนี้เอาแปลว่าทำตามยอดหนี้คุณก็ประสงค์ กับวงเงินประกันนะสิแต่การที่จะได้วงเงินประกันหักยอดหนี้ต้องเกิดอะไรขึ้นเขาต้องเสียชีวิตนะ ถูกไหมแต่แค่จะมารับเบี้ยผลประโยชน์แต่ละปีเนี่ยมันไม่ได้เพียงพอกับยอดหนี้ที่จะหักหรอกมันน้อยนิดเดียวเอง
เบี้ยประกันสูงมากนะคะเกือบ 2ล้าน
ถูกต้องเขาไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วค่ะแต่ละปีเขาต้องจ่าย2 ล้านเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นเองเนี่ยอยากให้สังคมมองว่า เรื่องนี้มันคนละประเด็นกันในส่วนที่เขากระทำความผิดนะคะเขารับโทษไปแล้วก็ว่ากันไปแต่คนที่เคยกระทำความผิดหรือเคยต้องโทษเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ออกมาปกป้องตัวเองหรอเขาไม่มีสิทธิ์มาปกป้องชีวิตตัวเองหรอถ้าสังคมยังมองว่าอ๋อคุณเคยทำผิดคุณไม่มีสิทธิ์มาปกป้องชีวิตตัวเองแล้วประเทศไทยจะมีกฎหมายไว้ทำอะไร ถูกไหมคะคนเขามีสิทธิ์จะกลับตัวกลับใจคนเขามีสิทธิ์จะปกป้องครอบครัวตัวเองอันนี้เป็นเรื่องที่สามารถทำได้ไม่ใช่คุณมามองว่าอ๋อคนเคยทำผิดมึงเลวมึงชั่วมึงเป็นมิจฉาชีพมึงเป็นโจรมึงไม่สามารถปกป้องชีวิตตัวเองได้มึงไม่สามารถปกป้องสิทธิ์ของตัวเองได้แล้วพี่ถามว่าต่อไปถ้าพี่โดนสวมสิทธิ์นักข่าวโดนสวมสิทธิ์อ๋อเราไปเรียกร้องมาได้นะ เพราะฉันปากแจ๋วฉันมีคดีฉันเคยต้องโทษฉันไม่สามารถที่จะกลับมาฟื้นหรือกลับมาปกป้องสิทธิ์ตัวเองได้อันนี้พี่มองว่ามันไม่แฟร์สำหรับความเป็นธรรมกับทุกคนที่ถูกกระทำแบบนี้ใช่